พลังวิญญาณเริ่มสลายไปดูเหมือนจะจบแล้ว <coughs> นายท่าน นายท่านร่างกายของท่านไม่ใช่ว่าท่านบอกข้าไว้ว่าหรือว่าแค่พลังบำเพ็ญพันปีหรือสองพันปีเท่านั้นทำไมท่านถึงไม่เป็นไรนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะครับเจ้าขาแถบเลือดในแผงสถานะลดลงถึงหนึ่งในสิบแม้สีผมของท่านจะเปลี่ยนเป็นสีขาวเลยนี่ไม่ใช่แค่ทาแปลงโฉมนะ ฮึม การดึงแก่นแท้แห่งชีวิตยากกว่าที่คิดแค่อาการบาดเจ็บเล็กน้อยข้าไม่เป็นไรหรอกแก่นแท้แห่งชีวิตแผนของไกอานับรวมการสูญเสียพลังแห่งจิตวิญญาณพันปีก็ไม่มั่นคงต้องใช้จิตวิญญาณหมื่นปีบวกกับดึงการดึงแก่นแท้แห่งชีวิตเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว เจ้ากำลังทำอะไร อืมพลังวิญญาณของนายท่านยังเหลืออยู่นิดหน่อย ข้าจะฟื้นคืนพลังวิญญาณที่แอบเก็บมาไว้สองปีทั้งหมดให้ท่านเดี๋ยวนี้เลย ถึงจะน้อยเมื่อเทียบกับสิ่งที่ท่านสูญเสียแต่น่าจะช่วยได้บ้าง ว้านายท่านท่านกำลังทำอะไรน่ะข้ากำลังตั้งใจดึงพลังวิญญาณอยู่นะเจ้าคะสิ่งที่ข้าสูญเสียคือแก่นแท้แห่งจิตวิญญาณไม่ใช่พลังวิญญาณเจ้าดึงออกมาก็ไม่มีประโยชน์เจ้าเก็บไว้เถอะแต่ว่า ความเสียหายระดับนี้ไม่กี่วันก็ฟื้นคืนได้แก่นแท้แห่งชีวิตที่สูญเสียไปแค่ทำความเข้าใจใหม่อีกครั้งก็เพียงพอทำความเข้าใจครั้งที่สองอาจจะมีอะไรใหม่ๆก็ได้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่จริงหรือนายท่านไม่ได้โกหกข้าใช่ไหมอืม เทียนซูเทียนซูหืมได้เวลาตื่นแล้วหาพี่เย่เสร็จแล้วเหรอ โอ้พลังนี้มันเข้มข้นมากนี่มันอะไรกันแก่นแท้จิตวิญญาณของข้าเจ้านำไปส่งให้ไก่อาและระวังอย่าให้วูเรนตรวจพบ พี่พี่แกล้งข้าใช่ไหมของแบบนี้ปล่อยพลังออกมารุนแรงขนาดนี้ถ้าข้าใช้วิธีส่งผ่านโลกไปเล็กยังไงก็ต้องโดนพวกนั้นจับได้แน่หรือว่าท่านจะไปเอง อืม ใช้จิตวิญญาณกระบี่นิรันดร์ของเจ้ากลบเกลื่อนพลังนี้แล้วนำมันเข้าไป จัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยแล้วเมื่อไกอาดำเนินการจบลงจนมั่นคงข้าจะพาเจ้าไปดูการแข่งขัน หมื่นเผ่าพันธุ์ในนครดารา อืมจริงหรือ หากทุกอย่างมั่นคงแล้ว อืมอืมอืมโอเคไม่มีปัญหาข้าจะไปกดดันอาเจอให้รีบทำทันที ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยเราควรไปดูการแข่งขันหมื่นเผ่าพันธุ์กันแล้วด้วยใช่ไหมคะ ก่อนอื่นข้าต้องกลับไปที่ดาวทะเลสีครามก่อน หานี่เดี๋ยวก่อนอย่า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  เป็นไปได้ยังไงข้าใช้เสี่ยวชูพลังโจมตีสูงสุดแล้วยังไม่ทำให้เลือดลดลงเลยสักหยดหัวหัวเจ้านี่เก่งขนาดนี้เลยเหรออาหนานเจ้าห่วยจังจะเล่นอีกไหมคราวนี้ข้าจะใช้มือข้างเดียวก็ได้ ไม่ครั้งข้าไม่เชื่อว่าข้าจะแพ้ทุกครั้งคราวนี้ข้าจะใช้ตัวอาจารย์ใหญ่นี่คือเวอร์ชันทดสอบที่เต้าฮาวาทำให้ยังไม่ได้ใส่ตัวอาจารย์ใหญ่ลงไป ท่านอาจารย์ อาจารย์ใหญ่กลับมาแล้ว เฉียนฟานอยู่กับเฉียนฟานกับคนอื่นอยู่ไหน ตอบอาจารย์ใหญ่ อาจารย์และเหล่าศิษย์พี่ออกไปตั้งแต่เช้า ตอนนี้น่าจะอยู่ระหว่างเดินทางไปนครดารา อืม วิโย เจ้าเตรียมตัวไว้ เดี๋ยวตามข้าไปเปิดประตูก้าวโลกใต้พิภพในโลกใบเล็ก รับทราบ สู้ๆนะวิโย พวกเราจะรอเจ้าอยู่ที่นี่ จิ้นหลิง พวกเจ้าก็เตรียมตัวไว้เช่นกัน รับทราบอาจารย์ใหญ่ อาหนานไปด้วย อะไรนะ เรื่องถ่ายทอดพลังเกี่ยวอะไรกับข้าด้วย หรือว่าอาจารย์ใหญ่จะให้งานข้าเพิ่มอีก แบ่งร่าง อาจารย์ทำอะไร ร่างแยก ข้าฝั่งนี้จะไปกับวี่โยเข้าสู่ดินแดนเก้าโลกใต้พิภพ ส่วนพวกเจ้าทั้งห้า ข้าเตรียมชุดไว้ให้แล้วใส่แล้วตามข้าไปยังนครดารา ห้าคนมาจากไหน หนึ่ง สอง สาม ไม่ต้องนับแล้ว ในฐานะศิษย์หลานคนโปรดของข้า เจ้าหนีไม่พ้นแน่นอน หา ข้าต้องไปด้วยเหรอ ยานสันติภาพแห่งหมื่นวิถี ว้าว ข้างนอกมีเรือเยอะแยะมากเลยเลย ไม่แปลกใจเลยที่ท่านอาจารย์ให้ข้าสร้างเรือวิญญาณขนาดใหญ่ ยังดีที่สร้างไม่ทัน ยังดีที่สร้างทัน ไม่งั้นคงได้อายแน่ถ้าเทียบกับคนอื่นๆ ไม่เป็นไรหรอกสิพี่เกอเกอ เรือหมิ่นเรือหมื่นวิถีของเรานี่แหละเท่สุดแล้ว ทุกท่านเราถึงแล้ว ด้วยความเร็วตอนนี้อีกครึ่งชั่วโมง เราจะเข้าสู่เส้นทางดารา ข้ามีธุระต้องจัดการ ขออำลาก่อน หากเกิดเหตุฉุกเฉิน ท่านชิงสิกชิงฟานสามารถใช้สัญลักษณ์ในโลกใบเล็กติดต่อข้าได้ ขอบคุณมากท่านหมิงเซิน ศิษย์พี่ดูนั่นสิ ที่ไกลๆมีบางอย่างที่แปลงที่เปล่งประกายใหญ่มากและเท่มาก น่าจะเป็นประตูดาวที่ท่านเคยบอก ศูนย์กลางแห่งหมื่นโลกในตำนาน นครดาราที่เก็บมรดกเทพเจ้าไว้มากมาย เพียงแค่ประตูทางเข้าก็ นี่มันใหญ่เกินไปแล้ว นี่สินะความยิ่งใหญ่แห่งเผ่ามังกรดารา